จะทำคอนเทนต์อะไรดีนะสำหรับ แม่ค้าออนไลน์ แม่ค้าออนไลน์ที่ขายสินค้าไม่ว่าคุณจะขายแฟบสบู่ยาสีฟัน วันนี้สิ่งที่คุณปั้นช่องในแพลตฟอร์มของพี่ TikTok ให้คุณนะคะในช่วงแรกให้คุณทำในสิ่งที่คุณเชี่ยวชาญก่อน อย่างเช่น ประสบการณ์ว่าคุณใช้สินค้าแล้วเป็นยังไง พูดจากใจนะคะ สามารถเอาไปทำคอนเทนต์ในช่องของคุณได้ 3. ปัญหาของกลุ่มลูกค้าว่าเขามีปัญหาอะไรบ้าง อย่างเช่นสินค้าคุณขายเกี่ยวกับบำรุงครีมสกินแคร์อายุเท่าไหร่ แล้วคนที่มีปัญหาอะไรบ้าง และสิ่งรีวิว เพราะฉะนั้นวันนี้คุณมีไอเดียในการทำคอนเทนต์มากมายเลยค่ะ แต่สิ่งหนึ่งหลายๆคนคือสร้างช่องปะปนกันนะคะ เพราะฉะนั้นครูยุ้ยแนะนำใครที่มาเป็นสายโค้ชครูอยากจะรีวิวสินค้าควรแยกช่องกันไปนะคะ และคนที่มาเป็นสายโค้ชครูจะทำคอนเทนต์ยังไงดี ในวันที่คุณเริ่มต้นในแพลตฟอร์มของพี่ TikTok 1. คุณทำเอาไอเดียในสิ่งที่คุณถนัดก่อน 2. ฟังเสียงจากกลุ่มลูกค้า สิ่งที่ กลุ่มลูกค้าเขาต้องการ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะแม่ค้าออนไลน์ หรือสายโค้ชครู เพราะทำยังไง พูดยังไงให้มันมีรายได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องสอดคล้องซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นวันนี้หลายๆ คนยังทำช่องสเปะสปะ ตัวครูยุ้ยเองนะคะ ยังทำช่องก็แยกช่องกันไป ช่องการตลาดก็ช่องการตลาด ช่องไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับ mindset เกี่ยวกับความคิดนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่อง อยากจะรีวิวสินค้าก็เป็นรีวิวอีกหนึ่งช่อง เพราะฉะนั้นมันพยายามให้มันสอดคล้องซึ่งกันและกัน ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ และอีกหนึ่งประเด็นอันสุดท้ายคือ จะทำคลิปยังไงให้ชนะระบบ AI เพราะฉะนั้นถ้าชนะระบบ AI มันก็จะนำส่งฟีดได้ดียอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน คนทุกคนหลายๆ คนก็คิดมากนะคะ ว่าไม่รู้จะทำยังไง แต่วันนี้ครูยุ้ยมาสรุปให้นะคะ 3 อย่างนะคะ ทั้งแม่ค้าออนไลน์และสายโค้ชครูนะคะ แม่ค้าออนไลน์ คุณต้องนำทั้งประสบการณ์และฟังเสียงลูกค้าผลรีวิวนะคะ สายโค้ชครูนะคะ สิ่งที่ถนัดในช่วงแรก สิ่งที่ลูกค้าอยากจะฟัง และสิ่งที่ระบบ AI นำส่ง ทั้งหมดทั้งมวลทั้งแม่ค้าออนไลน์และสายโค้ชครูเช็คเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคลิปมันก็จะได้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น และคำพูดควรที่จะพูดดูให้น่าตื่นเต้นและให้น่าฟัง เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่คุณมาในเสียงโมโนโทนกันทุกคลิป มันก็จะทำให้ทุกอย่างไม่ได้มีพลังงาน เพราะฉะนั้นคนฟังก็ฟังจากพลังงานสีหน้าแววตา และรอยยิ้มและความรู้สึกจากคอนเทนต์นั้น ลองนำไปใช้กันดูนะคะ